ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์โพสต์คลิปลูกสาวน้องวีจิ เรียกว่าแม่เสียงดังฟังชัด ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์เดินหน้าขายของรัวๆ ไม่ว่างานอะไรเจ้าตัวก็รับหมด ชีวิตของเธอในตอนนี้ไม่ต่างกับซุปตาร์เลยก็ว่าได้ เพราะมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่กระนั้นถึงแม้ว่าชีวิตในตอนนี้ของสาวติ๊กจะดีขึ้นกว่าตอนแรกแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้เจอกับลูกสาวน้องวีจิ เป็นเวลา2 เดือนกว่าๆแล้ว ซึ่งก็มีหลายครั้งที่สาวติ๊กออกมาไลฟ์สดเพื่อเรียกร้องความสนใจจากอดีตสามี ล่าสุดทางด้านสาวติ๊กก็ได้มาโพสต์คลิปเก่าที่แสนสุดจะบรรยายหลังลูกสาวน้องวีจิ เรียกแม่แบบเสียงดังฟังชัด ซึ่งทางด้านสาวติ๊กที่ฟังอยู่ในคลิปนั้นก็กรี๊ดดังมาก รับรู้ได้ถึงความดีใจ โดยสาวติ๊กได้โพสต์แคปชั่นว่า แม่รอฟังคำหนูเรียกแม่อยู่นะคะลูก